ครับวันนี้ก็นำเสนอกล้องติดหน้ารถยนต์ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับของบริษัทไฮวิวนะครับให้ความละเอียดภาพคมชัด ระดับ Full HD นะครับสนใจติดต่อ โทร 0818527946 Line ID 0818527946 นะครับมีติดรถยนต์ไว้ปลอดภัย ทั้งผู้ขับขี่และผู้ร่วมทางนะครับมีภาพบันทึกเหตุการณ์ตลอดทุกเสี้ยววินาทีนะครับติดรถไว้ราคาไม่แพง